สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ๋อมาหาฮอดเฮียนฮอดซ่าน
อืม อืม
เป็นจังไดเมื่อวานไปนำหาไปฮอดเอิ้นหาบวกๆอยู่ตรงหน้าพุ่น
ไปที่ดิน
ฮะ ไปที่ดิน
อืม
โอ
ไป้โอนหน้า
ไปโอนนา
ซื้อหน้า
บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ถูกเลขจนได้เฮ็ดซื้อไร่ซื้อนาจนได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออ
บ่
ซื้อหน้าเออก็เลยที่ไปโอนมาเป็นซื้อเจ้าของ
อืมซื้อนา
อืม
ตั้งแต่สมัยปู่ภูมิกกโพธิ์ให้จังๆพู้นล่ะติ
พูดแล้ว
โอ้ยบ่แม่นธรรมดาแต่ว่าคือว่ามีไปซื้อตื่มอีกอยู่ว่าภูมิกกโพธิ์ปู่เฮามาบอกถูกอีกแล้ว
เขาก็เทิงกันขึ้นมาติดทาง
ซื้ออีกแล้ว
ซื้อแล้ว
โอ้ ยให้ว่าบ่ธรรมดาพอเรื่องให้ว่าหมานแต่นำเลขจักหยังบ่หยังก็หมานแต่นำเลข
พอได้พอได้ใส่นะ
เนาะ อืมนั่นเออเอาดีแล้วล่ะเออดีแล้วดีแล้วว่าเพิ่นว่างวดก่อนนี่เป็นไดเลขเฮาเข้าบ่งวดก่อน
งวดก่อนหันกระบอกอยู่ไปส่งสการตะตู้คนถาม
อืม
บอกฮอดว่าศูนย์อยู่หลักสิบ
เอ้าบอกฮอดเป็นบอกเป็นโตก็บอก
บอกโลด แม่นศูนย์
บอกว่าศูนย์อยู่หลักสิบเด้อ
หลักสิบ
อืมเขาเจ้าซื้อบ่ซื้อศูนย์ตัวเดียวคือบ่บอกตัวนั้นคือบ่บอกตัวคู่มัน
วิ่งหันแล้วท่านนั่นจักเดี๋ยวบอกหมวดนวดน้ำแทงหลายคนอยู่ที่เขาเจ้าถามมือไปส่งคนตาย
โอ้
บอกว่าศูนย์อยู่หลักสิบตัวเดียวว่าซั่น
ห่วยมันเป็นเลขอิหยังเนาะมันคือได้มาบอกเลขเป็นหลักเป็นหลักจั่งซั้นมันเป็นเลขคำนวณบ่ซุมนี้รึจั่งใด
บ่งวดนี้ก็ฝันเมื่อคืนวาน
โอ้มันเป็นเลขฝันนำพร้อม
แม่น
อืมว่าเพิ่นฝันน่ะ
อืม
ตั้งแต่นี้มานี่ตั้งแต่เลขออกมานี่ฝันจักเที่ยแล้วพ่อเรือง
ก็หัวกับฝันสองเที่ยเที่ยหนึ่งแม่นฝันเห็นหมวดเฒ่าแม่มาหา
โอ้
เพิ่นก็เสียไปแล้วล่ะ
อืม
เพิ่นมาหา
เป็นเลขบ่อันนี้ฝันแรกเป็นเลขบ่ตีเป็นเลขบ่ฝันแรก
ก็บ่บ่ตี
บ่ตีเป็นเลขฝันว่าถ้าแม่มาหาบ่ตีเป็นเลข
เออ ก็ให้ตีก็ตีเป็นแต่เก่าฝันเห็นหน้ามันเก่ามากโลด
เก้ามาโลด
แม่น
งวดนี้
แม่น
นะคือว่าจั่งซั้นฝันใดสิเป็นเลขฝันสองคือฝันหนึ่งเอาลองว่า
ฝันสอง
ฝันสองฝันว่าจั่งใดคือสิได้รู้จักว่ามันเป็นเลขเป็นเบอร์
อืม เห็นเขา
หม้องค่อยค่อยรู้จักว่าหม้องเราสิเอาจั่งซี้นะ
เขาเรียกมาให้เอาเกตมาให้ตัวเดียว
โอ้เขาฝันเอาเลขมาให้เป็นโตเลยน่ะ
เออ
โอ้ย
ที่เอาตัวไว้ใส่หั่นนี่
โอ้ให้เลขตัวเดียวมาน่ะเก้าเก้าฝันแรกนี่มาใส่
แม่น กันนั่นน่ะเพราะว่าอันที่เอาตัวไว้ใส่ว่าซั่น
อืม อืม โอ้ในฝันบ่นี่เขาว่าว่าสิเอาตัวใดใส่เอาเจ็ดมาให้ตัวเดียวในฝันเขาว่าเดียว
เจ็ด เอาเจ็ดอันมาให้ตัวเดียว
ฮะ เออ ครับ
ผู้อันพอเรื่องนี่เลยถามเขาสิเอาตัวไหนใส่
อืม
ใส่เจ็ด เอ้ามันสิยากหยังว่าซั่น
อืม
เอา เขียนเลขมาสองตัว เขียนเลขหนึ่งเลขศูนย์
อืม
เลขเก้าเลขห้า
เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเก้าเลขห้า
อืมเอาใส่เจ็ดว่าซั่น
โอ้เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเก้าเลขห้าเอาใส่เจ็ด
อืม แม่น
ห่วย
ก็เลยอั่นสิตี เป็นตัวเดียวคือเก้าเจ็ดโลดเลข
เลขหนึ่งเลขห้า
เลขหนึ่งเลขศูนย์เขียนเขียนอยู่ข้างซ้าย
เออ เออเออโอ้ยเขียนเขียนในสมมุติเนี่ยเอาโอ้ยอันนี้ไปสับสน
ข้าง
เอฟ ซี ก็คันเพิ่นฟังจังซี่เพิ่นก็บ่บ่บ่ใครเข้าใจปานใดเอาเขียนเขียนโลดเอา เอานี่เอานั่นเมจิกอยู่หั่นลองเขียนมึงดูเอาครับเขียนใส่หน้านั่นเอาโลดเอา เอาได้ผู้เรื่องเขียนให้เบิ่งเพราะว่าผมฟังนี่ผมก็เริ่มที่สับสนอยู่ว่าสิจับจังไดแบบใด
ที่แรกเอาเจ็ดมาให้จั่งซี้
เอาเอาเขียนมาให้อ่า
บัดนี้ถามเพิ่นสิเอาตัวใดใส่เพิ่นก็เลยเขียนหนึ่งกับศูนย์ทางนี้
หนึ่งกับศูนย์ไว้นี่
เออกัน เก้ากับ เก้ากับหายทางนี้
โอ้โอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังซี่
เออเนี่ย
เอาบัดนี้โชว์ดูบัดนี้โชว์ดู อ่าพอเรื่องโชว์จักบาทดูเดี๋ยวสิอธิบายให้ เอฟ ซีฟังนะ
ถ้าให้ให้อีกตัวหนึงก็
ครับ
สิบ่เป็นเลขหกตัว
โอ้
<laughs> นี่เพิ่นให้จั่งซี้เพิ่นบอกจั่งซี้
อ้าวแข้งลงจักหน่อย อ่านี่เด้อครับพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งผมจะอธิบายสู่ฟัง อ่าที่ไปที่มาก็ได้อ่ะ เดี๋ยวจักหน่อยกันซูมจักหน่อยกันมันกล้องหลายตัวพ่อพี่น้องซ่าเรียกเลย นี่ครับผมเอาพินิจพิจารณาเบิ่ง ตอนแรกเพิ่นเอาเลขเจ็ดตัวกลางมาให้อืมเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้บ่
แม่น แม่น
เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เพิ่นเอาเลขเจ็ดตัวกลางมาให้ซะก่อนพอเรื่องก็เลยมีความสงสัยว่าอ้าวคันให้มาตัวเดียวสิซื้อจังไดสิเอาเลขหยังใส่ในฝันนะเว้ากันเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยเขียนเติมให้ก็คือเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นี่เขียนไว้หน้าเลขเจ็ด
อ่า
เออส่วนเลขเก้ากับเลขห้าเขียนไว้หลังเลขเจ็ดนี่ละลักษณะก็ยังพอเรื่องเขียนนี่ละเอา
นี่ล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ
โอ้ครับแล้ววันนี้ส่วนพอเรื่องที่จับจับจังไดบ่เนี่ยเอาบัดนี้เอาซูมออกอ่ะพอแล้ว
ฮะ จับเลขบ่
ครับผมบัดเฮาสิจับเฮาสิจับจังไดบัด
ถ้าสิจับก็คือจับอัน เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ
แล้วก็ เจ็ดห้า กับเก้าเจ็ด
เอาเขียนเด้อบัดนี้พอเรื่องเขียนเลย
ก็สิว่าอันเก้าเจ็ดนี่ งวดนี้นะเลข
อืม
คิดว่ามันสิคืองวดเลขศูนย์อยู่หลักสิบงวดนี้เก้าสิอยู่หลักสิบงวด
อืม ว่านี่คิดว่า หรือมั่นใจ
มั่นใจพร้อม
มั่นใจนำพร้อม โอ้ย
งวดว่างหัน
จังบ่ได้บัดนี้เนาะ
ฟันธงคือศูนย์อยู่หลักสิบ
อืม
งวดนี้คือเก้า
เก้า
แม่น
วันวันหนึ่งคือศูนย์อยู่ละวันนี้คือเก้ามั่นใจเก้าวันต่อไป
แม่น
แล้วเจ็ดที่เขาให้นี่มั่นใจจักหน่อยบ่
เจ็ดบ่
ครับ
เจ็ดก็เป็นเจ็ดเก้าเลยโอ้เก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเลย เอาสมมุติว่ากันจับคู่เป็นตัวได้แน่เอาบอกมาวันนี้เดี๋ยวผมสิเอ่อสิเขียนให้ช่วย เอฟ ซี เอา ถ้าสมมุติว่าจับคู่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
อ่าเอา เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะ
เออเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เก้าเจ็ดบัด
มันนี้เก้าเจ็ด
อืม
มีอย่างอีกวะ
บ่เท่านั้น
มีเท่านี้เลขไอ้เท่านี้หางมาที่
เออ แม่น
อืม
แต่มั่นใจคือเก้าเจ็ดงวด
มั่นใจเก้าเจ็ดเอาวงเก้าเจ็ดเลยคันมั่นใจเก้าเจ็ดเนาะเอาโอเคเอาบัดนี้สิได้โชว์ให้เพิ่นเบิ่งเอาพอเรื่องเอาจังซี่
แม่น
ฮะ อ่าพี่น้องพี่นางเด้อเดี๋ยวแอดสิซูมเข้าไปให้ได้เบิ่งใกล้ๆชัดๆเออเห็นบ่นี่ อ่ะ ถ้าเขียนลักษณะนี้พอเรื่องตีตีแบบนี้เนาะตีแบบนี้ล่ะตีจัง
แม่น
เฮาเห็นอยู่ในหน้าจอนี่นะ พอเรื่องตีไปเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็เก้าเจ็ดตีเท่านี้เอง นี่ครับผม อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เก้าเจ็ดส่วนตัวพอเรื่องมัก ก็คือเก้าเจ็ด
อืม
เนาะ
แม่น
มักเก้าเจ็ดเม็ดเดียวโคโล มันต่อไป
หรือสิเป็น เป็นตัวหนึ่งล่างตัวอันซุ่มหนึ่งบนใช่บ่หรือสิเป็น
เอ้า อันไหนมันก็เป็นไปได้
เออ หรือสิเป็นหนึ่งศูนย์เก้า
บ่
โอ้หนึ่งศูนย์เจ็ดไปซั่นบ่
เคยฝันเพิ่นมาให้ลักษณะนี้บ่บัดเนาะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ ฮะ
เคยเคยเคยฝันที่เพิ่นมาให้เพิ่นให้ลักษณะนี้บ่ในฝันเคยเคยฝันสิบ่
กับฝันตั้งแต่เอา เอาลอตเตอรี่มาให้ งวดอันเลขศูนย์สาม
อืมงวดศูนย์สามนี่คือเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้
แม่นมาเบิ่งรางวัลที่หนึ่งงวดนี้มันสิออกศูนย์สามเด้อ
โอ้
งวดนั่นล่ะงวดแรกน่ะ
อ่าๆงวดแรกงวด
งวดลงคลิป
งวดที่ดังๆนะ
ก็แม่น
อืมเอา
ที่แรกเอาหกมาให้แม่นบ่
ครับ
หก ศูนย์สาม
อืม
ฮอดมือออกก็ เพิ่นว่าเปลี่ยนเลขก็ยังไปไทยอยู่นี่
อืม
เขาเปลี่ยนเป็นเจ็ดเด้อมันก็ออกเจ็ดศูนย์สามนั่นแหละ
ครับ
งวดนั้นน่ะ
อืม โอ้เปลี่ยนก็คือจังเปลี่ยนคักงวดนั้นเนาะ
อืม
บอกคักบอกแน่
หนึ่งมันสิเป็นจังซี่ก็บ่แน่นอนหนึ่ง ศูนย์เจ็ด หรือสิเป็นเจ็ดเก้าห้าไปจังซี่บ่นี่
อืม
ผมเขียนลักษณะนี้
อืม เดี๋ยวแต่งกล้องให้เพิ่นก่อนเพิ่นสิบ่เห็นตัวเลข อ๋อก็จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งตัว เอฟ ซี ก็ได้ผู้เพิ่นอันนั้นคันที่ชื่นชอบจั่งใดคันกะเที่ยมักจั่งใดก็พินิจพิจารณาเบิ่ง
เห็นบ่งวดงวดว่างหันน่ะ
อืม
ก็ยังว่าอั่นเพิ่นเอามาให้เลขหกตัว
ครับ
จำได้แต่ตัวกลางคือเลขสาม
อืม
ไปออกสามหนึ่งซ้ำ
ก็แปลว่าตัวใดจำได้ออกตัวนั้นตั่ว
เกิดจังซั่นแหล้ว
เอ๊ะมันแปลกอยู่ดิอันตัวนี้จำได้ได้ชัดเจนเก้ากับเจ็ดนี่บ่
ไส
งวดนี้ จำได้ชัดเจนจำเจ็ดตัวเดียวนี่
เอาตัว เอา เจ็ดมาให้ก่อน
โอ้
ก็เลยถามสิเอาอีหยังใส่
โอ้โอ้โอ้
เลขเจ็ดนี่เอ้า
โดยส่วนมากคันเพิ่นเอาเลขตัวเดียวมาก็เพิ่นยังพลาดยากบ่พลาดเลยว่าก็ว่าได้เนาะ
แม่น
เออ
งวดบางหันเอามาให้หกตัวจำได้สามอยู่กลาง
อืม สามอยู่กลางเท่านั้น
อืม ก็เลยออกสามหนึ่ง
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยไม่เขียน เอาตัวนี้ใส่กันได้ว่าซั่น
เป็นหยังคือมั่นใจเอาเก้ามาจับใส่เจ็ดบัด
ฮะ
เป็นหยังคือมั่นใจว่าอาจสิเอาเก้ามาจับใส่เจ็ดเป็นหยังคือต้องเป็นตัวเน้น
ตัวนี้สิ
ครับ
เก้านี่บ่
ครับ
เลขตัวนี้มัน มันเป็นเลขสูตรของ
อืม
พ่อเรื่องเองวางหันก็ได้ศูนย์
โอ้ อืม
งวดนี้มันได้เก้า
โอ้ ก็เลยมั่นใจว่าเก้านี่คันเพิ่นให้เจ็ดมาแล้วนี่ตัวที่สิจับใส่เน้นๆก็คือเก้า
แม่น
เนาะ
วางหัน
เก้าเจ็ดออกได้เด้อบนน่ะเก้าเจ็ดออกได้แต่เจ็ดเก้าออกไม่ได้
จักแล้วมันสิออกตัว
บนน่ะ อ่าเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ซื้อเลขติดเก้าอยู่อยู่ท้ายนี่
นี่แหละ
สถิติบ่มีหน่อยเหลือเกินสำหรับเลขบนนี่
อืม
เลขบนแทบสิบ่มีเลยล่ะ
หรือเลขอยู่ในนี่เพิ่นเอามาให้ หรือจับเอาในนี่อะหรือสิเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็ได้เลข
อืมโอ้เนี่ยเนี่ยเลขเลขอยู่ในหาตัวนี่
งวด แม่น
ซับกันได้เลย
จับกันได้จับเอาโลด้
โอ เอา ก็สิมาเบิ่งว่า ถ้าเจ็ดมาเนี่ยมันสิเจ็ดคู่กับหยังเสร็จแล้วแต่ว่าในส่วนตัวพ่อเรื่องเองเนี่ย พ่อเรื่องมั่นใจว่าสิมากับเก้า
แม่น
อืมนั่นล่ะซึ่งที่แท้จริงแล้วมันสิมากับตัวใดก็ค่อยพินิจพิจารณาผู้ละวันที่หนึ่งฮู้จักโลด
รู้จัก
บ๊ายบายน่ะฮู้จักโลด
อืม
ว่ามากับหยัง
แน่นอน
อืม
วันที่หนึ่ง
เอาแต่ว่าบ่การันตีดอกกันบ่งวดนี่
ฮะ
บ่การันตีงวดนี่ การันตีบ่
การันตีว่าเก่ามากเลย
การันตีว่าเก้ามา
แม่น
โอ้คันเก้ามามันก็คู่กับเจ็ดมันถูกแล้วซั่นเก้าเจ็ด
นั่นน่ะ
อืมนั่น
ก็จะมาจับ
เฮ้ยสิไปจองรถไว้ซ้ำซะ
จับเป็นเก้าเจ็ด
ฮะ
บ่บ่จับเป็นเจ็ดเก้า
บ่
เพราะว่า ถ้าเก้ามากมันสิอยู่หลักสิบบน
อื ม
คือว่างหัน มันได้หนึ่งกับศูนย์
ครับ
ก็เลยฟันเป็นศูนย์
โอ้
งวดนี้ได้ ได้เก้ากับหนึ่ง
ครับ
ก็เลยฟันเก้าไปเลย
โอ้อ้าวก็ต้องเชื่อผู้คนเคยวิเคราะห์ในด้านนี้นะครับแอดก็ถนัดทายถ้ำอย่างเดียวเด้อ่าว่าเพิ่นถนัดถนัดทายถ้ำอย่างเดียวว่าเพิ่นเลขนี่บ่การันตี แต่ว่าในส่วนว่าผู้ใดชื่นชอบจังไดก็ลองพินิจพิจารณาครับผมทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับผมแนวทางเท่านั้นนะครับเน้น
แม่น แนวทาง อืมซื้อลอตเตอรี่
ครับผม อืมหยิบจับลอตเตอรี่เอ่อซอย
หยิบจับลอตเตอรี่ซอยรัฐบาลเฮาตัว
ประเทศชาติ เออ รัฐบาลเออที่ได้นำเงินส่วนนั้นมาพัฒนาประเทศเข้าไปเนาะ
อืม แม่นตัว
โอ้นั่นเว้าได้ดีเพราะเรื่องก็ได้
อืม
ยังไงก็อุดหนุนประเทศชาติไว้เนาะ
แม่นตัว
เอาจังไหนก็สิรบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี่ว่าเพิ่นตัวเลขตัวเบอร์นี่ก็ได้แล้วนะครับผมสิอ่านให้ฟังอีกรอบนึงก็คือมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าตัวเน้นคือเก้าเจ็ดมีเลขสี่หางเท่านั้นที่ที่มีความเป็นไปได้สำหรับในส่วนตัวเพราะเรื่องเองงวดนี้เนาะ
อืม แม่น
อืมอ่ะ
หรือไผสิจับเป็นเก้าหาก็
เก้าหาอยู่นำกันก็ได้
เออแม่น
อันนี้ก็บอกว่าอันนี้เว้าสู่ฟังแล้วแล้วแต่ผู้ใดสิไปเฮ็ดจังได
เออ แม่นเก้าหาก็เขียนไว้ให้เบิ่งเด้อ
เออ
อืมจับ
แล้วแต่ผู้ใดสิเอาไปต้มยำทำแกงจังไดเออสิเอาไปซุปหรือสิเอาไป
ตอนนั้นเนี่ย เอ้ามันเป็นเงินเทวดาผู้ใดทำบุญไหนเฮ็ดบุญไหนมันก็
ต้มก็ได้ เพิ่นก็ให้โชคให้ชัยเนาะ
ให้โชคให้ชัยตัวของเงิน
นะความคิดบ่ตรงกันก็เจ้าว่าการพนันมันเลยเกิดขึ้น
แม่น <laughs>
<laughs> เนาะ
เออ
เออเอาวันนี้ก็รบกวนผู้เรื่องซ้ำนี่ขอบคุณผู้เรื่องหลายๆที่มาให้สัมภาษณ์ฮอดบ้านฮอดซองขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพิจารณา